Fun English for Preschool เล่ม 3 นะคะ ฝึกอ่านภาษาอังกฤษสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนถึงวัยอนุบาลเล่ม 3 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคำนามนะคะ ซึ่งในเล่มก็จะแบ่งหมวดหมู่ของคำศัพท์นะคะ ออกเป็นเรื่องสัตว์ เรื่องผลไม้ เรื่องร่างกาย แล้วก็เรื่องยานพาหนะนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะ ทั้งเอกพจน์ และก็พหูพจน์นะคะ ผ่านภาพประกอบ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้เด็กได้ฝึกทำไปในระหว่างการเรียนรู้ด้วยนะคะ กิจกรรมนี้มีเยอะมากมายเลยนะคะ ทั้งจับคู่ลากเส้นนะคะ แล้วก็วงกลม เด็กๆสามารถฝึกทำได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ที่ให้เด็กเนี่ยได้ฝึกทำบ่อยๆ กิจกรรมก็มีหลากหลายรูปแบบเลยอะค่ะ อันนี้ภาพสวยงามมากเลยนะคะ มีทั้งคำแปลแล้วก็คำเฉลย ด้านหลังนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปากกา Talking Pen ก็สามารถใช้งานกับเล่มนี้ได้เลยค่ะ